ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาดูรถ 5 ประตูรถ SUV นะคะ มีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฮบริดหรือว่าตัวน้ำมันล้วนนะคะ รถ 7 ที่นั่ง รถ 5 ที่นั่งยิ้มมีหมดนะคะ เรามาเริ่มคันแรกนะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็นตัว ทะเบียน 8570 นะคะ ราคา 699,000 บาท เป็นตัวพรีเมียมเนาะ 1.8 พรีเมียมคันนี้น้องเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มาให้ครบๆ มีไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2021 นะคะ ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ ถ้าเครดิตดีดันฟรีดาวน์ให้อยู่แล้วนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ มาจับมาจองได้เลยคันนี้นะ เป็นเก๋งเป็น รถ SUV 5 ประตูนะคะ ต่อมานะคะ Toyota Sienta นะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ รถ 7 ที่นั่งคันนี้ยิ้มว่าเหมาะสมในการ ไปกันแบบครอบครัวเลยนะคะ 529,000 บาทค่ะ สีขาวเป็นรถปี 2020 นะคะ เป็นปี 2020 แม็กเดิม โรงงาน ล้ออัลลอยปัดหน้าเงามาให้เรียบร้อย พร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์คมๆ ไฟตัดหมอกมีให้มาครบๆนะคะ ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 120,000 โล ถ้าคุณลูกค้าชอบนะ มาเป็นเจ้าของได้เลย คันนี้กุญแจเป็น keyless ปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังรถ 7 ที่นั่งนะคะ มีจอกลางมาให้นะสำหรับน้องๆ หนูๆ ถ้าไปต่างจังหวัดสามารถ ดูการ์ตูนได้เลยเนาะคันนี้นะคะ นี่ ปิดไฟฟ้าประตูไฟฟ้าอัตโนมัติปิดให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจรีบหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมาติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 080-209-4196 นะคะ คันนี้นะคะ Honda HR-V 1.5 RS ชุดแต่ง RS มาครบๆ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ใช้คู่กับน้ำมันนะคะ ไฟหน้า เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เอ้ย เป็นไฟหน้า Daytime Running Light Projector นะคะ เป็น LED ขออภัยด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะ ตรงนี้สวยๆเลย เป็นสีดำตัดกับสีเงินนะคะ พร้อมกับโลโก้ของเขา Honda แล้วก็มีขอบสีฟ้าตัดมานะคะ จะเป็นตัวไฮบริดจะประมาณนี้เลย แต่คิดว่ารถน่าจะล็อกนะ เพราะมันเป็นกุญแจ keyless ราคา 869,000 บาทนะ 1.5 คันนี้ อ้าว ไม่ล็อก คันนี้มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ ปุ่ม Power นะคะ พวงมาลัย Multi Function หน้าจอ Touch Screen คันนี้มี Paddle Shift มาให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ Paddle Shift สามารถนะคะ ปรับ speed ลด speed ลงได้นะ นี่นะคะ ก็ จอวิทยุนะคะ เป็นจอ Android นะคะ หน้าจอสัมผัสให้เรียบร้อยนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรีบมาเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะ คันนี้เป็นปี 2024 นะคะ ไมล์รถอยู่ที่ 65,000 กิโล ถ้าชอบรีบมาจับมาจองได้เลย ส่วนคันนี้ Honda HR-V เหมือนกัน คนละปี คนละรุ่นเนาะ นะคะ เป็นตัวไฮบริดเหมือนกันนะคะคันนี้ราคาอยู่ 739,000 บาท เป็นตัว 1.5e นะคะ 1.5 eHEV นะคะ 739,000 เป็นรถปี 2021 นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ มี Paddle Shift ให้เหมือนกันเลยนะคะ ออปชันครบเหมือนกันนะคะ แต่คันนี้นะคะ ตัวเบาะปรับนะคะ มันไม่ใช่ไฟฟ้า นะคะ แต่คันเมื่อกี้ปี 24จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คือความแตกต่างก็คือแตกต่างตรง ยิ้มจะพูดยังไง กระจังหน้านะคะ แล้วก็ คันสีดำจะเป็นมาพร้อมกับชุดแต่ง RS ของเขานะ นี่จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะ คันนี้นะคะ ตัวไฮบริดเหมือนกันเนาะ ไฮบริดพรีเมียมนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 ราคา 699,000 บาท เป็นรถปี 2021 นะ 699,000 บาทนะ คันนี้เรทผ่อนใจผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ประมาณนี้ 12,000 13,000 ประมาณนี้เลย ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดตลอดอายุสัญญา ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 82,000 กิโลนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะ นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 080-209-4196 นะคะ Honda HR-V มีให้เลือก 3 คันนะคะ คุณลูกค้าชอบแบบไหนมาจับมาจองได้เลย สีเทานะคะสีน้ำเงินนะคะ เหมือนกันเลยมาพร้อมกับชุดแต่ง RS ครบๆนะคะ คันนี้ 869,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2023 เนาะ ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 40,000 โล เอ้ย 64,000 กิโล ขออภัยด้วยค่ะ ก็คือออปชั่นเหมือนกันเลย นะคะ แล้วก็คันนี้มีปุ่ม Paddle Shift มาให้ต่างๆ เนาะ ตัวปรับ speed นะคะ นี่ออปชั่นเฟี้ยวๆนะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเนาะ ถ้าคุณลูกค้า มองหารถใช้งานติดต่อยิ้มมาได้เลย มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คัน โมบิลิโอคันนี้นะคะ ราคาเล็กนะคะ ราคาเล็ก เท่ารถเลย คันนี้รถ 7 ที่นั่งโมบิลิโอกระทัดรัดเลยค่ะ 379,000 บาทนะ เป็นรถปี 2018 ไมล์รถ 130,000นะคะ คุ้มๆเลย คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท อ่ะหนูตีตัวเลขกลมๆว่าผ่อน 7,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะ คันนี้สวยมากนะคะ toyota Sienta เรามีให้เลือกหลายคันนะคะ ไม่ได้มีคันนั้นคันเดียว คันนั้น 529 คันนั้น 529 คันนี้ 519 นะคะ 1.5V เนาะ ถ้าสนใจมาเป็นเจ้าของได้เลยนะ ไปดูออปชันกัน ก็พวงมาลัย multifunction เหมือนกันเลยนะคะ ไมล์รถการใช้งาน 85,000 กิโล ปุ่ม Engine Start มาให้นะคะ นี่ ออปชั่นครบๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้รถใช้งาน ติดต่อ 080-209-4196 นะคะ เบาะสามารถพับเก็บของเพิ่มเติมได้อีกเนาะ นะคะ ประมาณนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หากคุณลูกค้ากำลังมองหารถไฮบริดนะคะ ยิ้มมีทั้ง Toyota แล้วก็ Honda นะคะ มาให้คุณลูกค้าได้เลือกเนาะ 080-209-4196 ลองทักโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเนาะ ยิ้มมีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยนะคะ สนใจอย่าลืมโทรมานะคะ